ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ test ก่อนตัวนี้เอาพาไว้ฝั่งนู้นเลย test อีกตัว ก็เดี๋ยวมา test คอมกันอีกสักรอบก็สำคัญอุปกรณ์สำคัญนะครับตัวนี้ แอมป์โวลต์วัตต์นะครับตัวนี้เหมือนเดิม นะครับวันนี้ก็ทำคลิปกันไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ฝนตกไม่ได้ออกไปติดแอร์นะครับเลยว่างนะครับก็เลยพอได้มาเติมความรู้ให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์แล้วก็น้องก็ที่เข้ามา เรียนกับผมนะครับ ค่าใช้จ่าย เดือนละ 10,000 บาทนะครับ เดือนละ 10,000 บาทเรียนแล้วก็ช่วยงานผมได้ให้นะครับ ก็กับอยู่กับเสือกิมนะครับเดือนละ 10,000 บาท ค่าข้าว3 มื้อ หม้อ1 ชุดนะครับต่อ1 เดือนนะครับ ในหัวไม่ไป เอาตัวนู้นก่อนตัวนู้นก่อน ตัวนี้คอมซิงเกอร์นะครับตัวนี้ ดึงมาเลยเดี๋ยวนี้ให้ เอามานี่ก่อนนะครับคอมซิงเกอร์ ก็ฝาครอบของคอมซิงเกอร์รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เขาเรียกซิงเกอร์ซันโย เป็นคอมอึดในตำนานนะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นคอมอึดในตำนานนะครับ R12 ป้ายส้มนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับงานเกนะครับงานเกใส่ตู้รุ่นใหม่ที่ว่าเป็นตู้ no frost เล็กๆนะครับ กำลังพอตอนนี้นะครับ บอกหมดครับบอกหมดไม่รู้เก็บไว้ทำไม ก็มาแปะเปิดขวาออกมาก็คือใช้ตัวล็อกนะครับตัวล็อก อยู่ประมาณนี้นะครับดึงตัวล็อกออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดึงมาทางฝั่งนี้นะครับ เจอสายไฟนะครับ ฉีกออกก่อน จะได้ไม่ต้องมึน แค่2 เส้นเห็นไหมฮะ ก็ใช้แจ็คเสียบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วน้องกิมเดี๋ยวเช็คเลย แจ็คเสียบนะครับแจ็คเสียบ แจ็คเสียบ2 เส้นแล้วก็เดี๋ยววัดแอมป์แล้วก็ดูกำลังอัดนะครับว่าโอเคไหม สำหรับน้องกิมก็ เข้าเดือนที่2แล้วครับจ่ายไป 20,000 แล้วครับ ค่าเรียนครับผม ค่าเรียน 20,000 แล้ว ก็เสียบปลั๊กดูแอมป์นะครับดูแอมป์ดูแอมป์นะครับดูแอมป์ นะครับจะได้ไม่ต้องมึนกันนะดูแอมป์กิมดูแอมป์ เสียบปลั๊กปุ๊บ620เห็นไหม เราจะเห็นแล้วว่าการเดินของคอมเพรสเซอร์ สตาร์ทตอนแรกมันจะมีแอมป์สูงแล้วมันหยุดนะครับแล้วก็เอามืออุดดู ตัวนี้ บอกได้เลยว่าอึดมากนะครับถ้าเป็นรถก็ อีซูตัวเก่านะครับอีซูตัวเก่า ถ้าเป็นคนก็อึด ไม่รู้ใครอึดมั่ง นะครับ ก็ผ่านไปหนึ่งลูกนะครับผ่านนะครับ อุดดูนะครับอุดไม่อยู่จบนะครับไม่ต้องใช้ตัว คาปาสตาร์ทด้วยรุ่นนี้นะครับอุปกรณ์นะครับ ก็โอเคนะครับเปิดปลั๊ก ไม่ต้องช่วยสตาร์ทนะครับ กำลังดีนะครับตัวนี้ คอม134แต่ว่าเวลาเราเอาไปใช้งานก็พยายาม ทำความสะอาดจุดจ้ำนะครับพวก รอยต่อประมาณนี้นะขัดให้สะอาดนะครับ เดี๋ยวมันจะหลงนะครับ โอเคหนึ่งตัวผ่านนะครับตัวนี้ ขอบคุณซิงเกอร์ซันโยด้วยนะครับ ซิงเกอร์ซันโยครับตัวนี้หนึ่งลูกผ่าน ที่มาตัวนี้คุณตอนนะครับคุณตอน ก็ดึงสายออกมาก่อนเช็ค มีสายอยู่แล้วชุดสตาร์ทตัวนี้ ไฟเข้านะครับ ก็ดึงออกมาเลย สองเส้นนะครับ ไม่มีอะไร ตัวนี้รั่วนะครับน่าจะไม่รู้ว่าคอมจริงไหมแต่ว่ารั่วฟีด เสียบสองเส้นนะครับแล้ววัดคอมอีกรอบ ตัวนี้คุณตอนตัวเบอร์AZA 1330Y นะครับตัวนี้ใส่ตู้เล็กได้ตู้ No Frost น่าจะไม่ผ่านกำลังน่าจะไม่ถึงนะครับ No Frost เล็กก็ได้นะครับจริงแล้ว เสียบนะครับเพิ่ม ครับ ดูนะครับดูการขึ้นของคอม ของ การขึ้นนะครับสายครบไหมนะครับ ใช้ capacitor 4 ไมโครฟารัดนะครับหรือย่อ SK 410 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็มันจะบอกตอน run 0.03 นะครับ ตอนสตาร์ท 8 แอมป์นะครับ น้ำยา R134A นะครับผมคุณทอนนะครับผม AZA 1330YK-R นะครับคำเตือน ตัดวงจรไฟฟ้าทุกครั้ง ก่อนเปิดฝานะครับโอเคนะครับ แล้วอะไรข้างล่าง การทดสอบแรงดันภายในของคอมเพรสเซอร์ ต้องไม่เกิน 1,000 psi นะครับหรือ150 1,000 PKA ก็คือพาสคาลนะครับหรือว่า150 psi นะครับคอมเพรสเซอร์ ต้องต่อสายดินนะครับ การละเลย อาจเป็นอันตรายต่อถึงชีวิตนะครับ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกภาษาจีนอ่านไม่ได้ โอเคภาษาญี่ปุ่นยิ่งแล้วใหญ่โอเค จัดไปเสียบนะครับดูแอม 3เหลือ 0.035 นะครับ พออุดแล้วก็จะขึ้น4กว่านะครับดูครับ ก็สมบูรณ์นะครับทำไปทำมานะครับ ตัวนี้รั่วนะครับแต่คอมไม่เสีย นะครับมีการซึมออกที่คอยเย็นนะครับ ก็มา ฟีดตัวนี้นะครับฟีดตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ฟีดของมันนะครับเดี๋ยวให้น้องกิมเชื่อมนะครับ น้องกิมเชื่อมแก๊สเลยให้ตัวนู้นเดี๋ยวผมทำเอง เดี๋ยวเอามีดมาเจาะรูแล้วก็ลองเชื่อมมีเนียมดู ฝีมือ นะครับ ก็เสริมด้วยการเชื่อมมิเนียมโดยใช้ลวด เชื่อม อัศจรรย์ที่เขาขายอยู่ทั่วไปน้องกิม นั่นก่อน ถ่ายก่อน ก็เจาะรูให้หนึ่งรูก่อน เดี๋ยวให้น้องกิมหัดเชื่อมนะครับ หนึ่งรู สองรู สามรูนะครับสี่รู การเชื่อมเทคนิคก็ งานเชื่อมมิเนียมนะครับ งานเชื่อมมิเนียมเทคนิคง่ายๆนะครับขัดให้สะอาดแล้วก็ใช้แก๊สเยอะกว่าลมนะครับเทคนิคมีแค่นี้ครับไม่มีอะไรนะครับ เอาน้องกิมไปเอาแปรงมาอยู่ท้ายรถ เดี๋ยวผมขอให้เตรียมของนะครับ รถเชื่อมมิเนียมนะครับ รถเชื่อมมิเนียม แปรงอยู่ท้ายรถน้องกิม แปรงลวดอลูมิเนียมนี้ไม่มีนะครับ มีอยู่นิดนึงครับชุดนี้ ใช้รถมิเนียมครับแล้วก็ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมหัดให้เป็นรถเชื่อม ที่ใช้ฟลักนะครับเดี๋ยวมิเนียมกว่ามันง่ายกว่านะง่ายกว่าเยอะๆนะครับมิเนียม นะครับ ลวดมิเนียมครับ นี่ก็รถมิเนียม น้องกิมทำการเผาก่อนแล้วก็ค่อยขัดนะครับ สีมันไม่ออกนะครับ ต้องใช้สมองนะครับทำงาน ทำการนี่รูนะครับรู ประมาณนี้นะครับ ซอไว้เลยนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาด้วยนะครับ เหล็กไฟด้วยนะครับเหล็กไฟ เดี๋ยวให้ น้องกินลองดูนะครับ เผาก่อนเผาแล้วก็ขัด สมมติว่าอันนี้เป็นรอยฟีดรั่วอยู่นะ
ถ้าว่า โย่ แต่ว่า ไม่ได้แต่ว่า
เยอะไป
ได้
แก๊สเยอะไป
ป่าเรียกมาเลยตัว
บริการรับส่งถึงที่ครับแต่ย้ายใกล้เอง
เดี๋ยวหน้าเราได้
<laughs> ได้ผ่านครับ ได้ น้องเอาเบอร์ไว้แล้วก็แกส่งไอ้ ส่งแชร์พื้นที่มาก็ได้เป็นไลน์ซึ่งผมจะเข้าไปรับ พรุ่งนี้ได้แล้วกันเพราะวันนี้ไม่ได้อ้อละ โอเคครับ โอเคได้กันนะ โอเคพอแล้วก็ขัดก่อน ขัดให้ถึงอลูมิเนียมเลยเนาะ ระวังร้อนนะไม่ต้องกลัวไม่ถึงอย่าไม่ใต้อย่าจับตรงนั้น จับฝั่งนี้นี่ ขัดเลย สำหรับการทำงานนะพวกนี้นะครับ เราไปเจอคนที่เขามีประสบการณ์นะครับเขาช่วยหัดให้ มันจะมีแนวทางนะครับมันจะเร็วกว่าเรามานั่งทำเองสมัยยุคผมนั่งทำเองนะครับนั่งทำเอง วิชาหายากไม่มีใครแนะนะครับหวงมากนะครับ แต่ละคนหวงกับตายนะครับ แล้วก็แกล้งด้วยครับแกล้งด้วยรุ่นพี่นะครับรุ่นเราแม่งเติมเอามันยังไม่เอาเลย น่ากลัวครับชีวิต เปลี่ยนไปเยอะผ่านไป20 ปี นะครับวิชาวันนี้ไม่มีใครบอกครับเก็บไว้ไม่มีทางบอกนะครับ มารุ่นเรายิกแจกมันยังไม่เอาเลย โอเคได้นะครับ น้องกิมลองดูสักรูหนึ่งอันนี้เส้นหนึ่ง60 บาท ใช้ให้คุ้มค่าต่อการฝึกงานนะครับ1 เดือนที่คุณจ่ายผม10,000 บาทนะครับ ให้คุ้มนะครับ ถ้าดูใน YouTube ก็ดูฟรีแต่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้างนะครับอย่าเอาไปแบบเรานะครับอย่าเห็นแก่ตัวคนเรานะครับ บอก นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่างก็ดูแบบเรานะครับดูครับ ครับผมอย่าเห็นแก่ตัวนะครับคนเรานะ ครับโอเคให้น้องเกมจัดการ ลมน้อยแก๊สเยอะ ตั้งค่าตั้งก่อนเดี๋ยวผมแน่ให้ จุดดูก่อน ลมน้อยแก๊สเยอะนะครับ อันนี้เป็นการฝึกนะครับไม่ใช่ผู้ชำนาญงานนะครับ ถ้าเกิดเจอผู้ชำนาญงานเชื่อมอาจจะหนักกว่านี้ นะครับกิฟ เอานี้ก่อนตั้ง ลมประมาณนี้นะครับดูนะครับ หัวเบอร์ 4ไอ้แก๊สประมาณนี้แล้วก็ลม ให้ลมน้อย นะครับให้ลมน้อยออกสีแดงนะครับ เห็นนะครับ ลมประมาณนี้โอเคเชื่อม เติมเลยเติมเลย เติมความร้อนก่อนหมุนก่อนหมุนเติมความร้อนให้กับชิ้นงานก่อนนะครับชิ้นงานชิ้นเล็กชิ้นบางระวังนะครับทะลุนะครับ ส่วนมากที่มีปัญหาคือทะลุนะครับ อันนี้ นะครับเชื่อมมิเนียมนะครับเอาลองดู นะครับ เติม นะครับโอเคปล่อยถอยนะครับได้หนึ่งรูแล้วอีกรูหนึ่ง นะครับไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับ ไม่ต้องไปกลัวไม่ตายกับกลิ่นนี้นะครับเพราะนานๆที นานๆเจอที ไม่ตายถ้าผมตายนานแล้ว20 ปีแล้วผม เอาเติม นะครับปล่อยถอยผ่านนะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ผ่านถ้าสำหรับคนเพิ่งทำนะครับ สุดยอดถือว่าฝีมือนะครับ เดี๋ยวไปเจอหน้างานจริงก็ค่อยว่ากันนะครับเอานี้ก่อนเอาของลองก่อน นะครับเอาเชื่อมพอแล้วความร้อนถึงแล้วพอถอยเอาโอ้โหนะครับ ประมาณนี้ บอกได้เลยครับว่าฝีมืออันนี้ บอกเลยว่าฝีมือนะครับ ถอย ความร้อนเกินนะครับเห็นไหมชิ้นงานไม่สะอาดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับชิ้นงานไม่สะอาดนะครับจบเลยนะครับ ขัดใหม่เอาเพชรแก๊สสัตว์ใหม่ ก็สำหรับน้องกิมวันนี้ เดี๋ยวให้น้องกิมจัดการเองนะครับผมไม่ตั้งไฟให้นะครับ นะครับโอเค เอารู้ไหม อีก3รู เพื่อความชำนาญ
หายใจครับ
ยังไม่ตายยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายคิดว่ายังไม่ตาย1รู2รูครับ3รูอ่ะ ขัดทำความสะอาดขัดเลยนะร้อนอยู่ ได้เลย นะครับ เอากันยาวๆนะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆ หัดกันไปเรื่อยๆมันก็ได้ครับ เห็นไหมมันจะออกเป็นเวลาเราขัดต้องให้ถึงสีขาวสีเงินนะสีเงิน สีอลูมิเนียมนะครับประมาณนั้น ก็เครื่องเชื่อมแก๊สที่เราใช้นะรุ่นประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เพื่อความรวดเร็วนะครับเพื่อนๆได้วิชาไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเครื่องเชื่อมแก๊สนะครับประมาณนี้ เครื่องเชื่อมแก๊สประมาณนี้แล้วก็ลมนะครับลม ถ้าใช้ตัวเล็กก็ได้อยู่นะครับพกพาสะดวกแต่มันหมดเร็วนะครับสำหรับผมชอบใช้รุ่นนี้ นะครับผม เดี๋ยวน้องกิมลองเองนะครับเราไม่ต้องแนะให้นะครับลองดู พอตอนนี้หมดไป30,000 20,000กว่าแล้วนะครับน้องกิมนะครับ มาอยู่กับผม นะครับ ก็มีหัดให้หมดนะครับแอร์แฝนสีทาง นะครับตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับอิเล็กทรอนิกส์เบื้องต้นนะครับผมไฟฟ้าเบื้องต้น นะครับไปหมดครับ โอเคลองดูนะครับ ขัดให้ขาวนะครับ ตั้งไฟเองนะรอบนี้ผมไม่แนะนะ สวยมากอันนี้ของใหม่ ก็เชื่อมประมาณนี้นะครับถือว่ามาจากโรงงานเลยนะครับไม่ใช่ขี้ๆนะครับ ลูกศิษย์เรานะครับ ครับ ไม่ใช่ขี้ๆ นะครับ ผมกับที่พ่อแม่ ให้ตังมาเรียนนะครับ นี่นะครับ จัดไปอย่าเสียนะครับ ขัดนะครับขัด5 คนนะครับลูกศิษย์ทั้งหมดตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วนะครับ ที่ว่าพอไปได้นะครับเหลือคนเดียวแล้ว คนนี้ไม่รู้ว่าถ้าคนนี้หลุดก็เดี๋ยว พารับใหม่รับเข้ามาใหม่นะเข้ามาใหม่ชุดเดิมลบนะครับชุดเดิมลบนะครับ รับเข้ามาใหม่ เพราะมันเรียนจบพอดี เห็นไหมเกม